วันนี้นะครับเป็นวันที่ดีของ อำเภอชนแดนวังโป่งอีกวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันที่พวกเราร่วมแรงร่วมใจจัดประเพณีแห่เทียน เข้าพรรษา ซึ่งเป็นงานประจำปีของอำเภอชนแดนวังโป่งมาอย่างยาวนาน ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง ซึ่งมีเทศบาลดงขุยเป็นแม่งานร่วมกับท้องถิ่นทุกแห่ง ทุกตำบลของอำเภอวังโป่ง ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีความรัก ที่มีมาอย่างยาวนานรวมถึงเป็นการดำรงประเพณีวัฒนธรรม อันดีงามของ ไทยที่ดีสืบสาน ตลอดมาอย่างยาวนานวันนี้นะครับอันดับแรกต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการจัดงานแล้วก็สละเวลางบประมาณรวมทั้งแรงกายแรงใจจัดงานในวันนี้ร่วมกัน นะครับต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องอำเภอชนแดนวังโป่งรวมถึงผู้นำแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกท่าน อีกประการหนึ่งที่อยากจะบอกว่า ตัวผมเองวรโชติสุพรรณขจร รวมถึงท่านวันเพ็ญพร้อมพัฒน์ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้อง อำเภอชนแดนอำเภอวังโป่งอำเภอหนองไผ่ นะครับแล้วก็พี่น้องจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกท่านที่สนับสนุนทีมงานของท่านสันติพร้อมพัฒน์ นะครับในการเลือกเข้ามาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งจังหวัด ต้องกราบขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงแล้วก็ทุกความเมตตาวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านจริงๆ ท้ายที่สุดนี้ขอให้งานวันนี้ราบรื่นนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วเราจะจัดให้ยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกปี นะครับขอบพระคุณคณะผู้จัดงานขอบพระคุณคณะเทศบาลดงขุย ที่ทุ่มเทแรงงายแรงใจรวมทั้งงบประมาณในการจัดสถานที่แล้วก็ดูแลงานนี้เป็นอย่างดี
สำหรับกิจกรรมในปีนี้ มีขบวนรถรถเทียนพรรษา รวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ขบวน โดยมีการ จัดกิจกรรมประกวดต้นเทียน และการประกวดขบวนแห่เทียนพรรษา บัดนี้ได้เวลาสมควร ขอเรียนเชิญท่านวันเพ็ญพร้อมพัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดเพชรบูรณ์เขตห้า ได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานพร้อมทั้งลั่นฆ้องชัย งานประเพณีสืบสานแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของอำเภอชนแดนและวังอำเภอวังโป่ง ขอเรียนเชิญครับ
ก็บัดนี้ได้เวลาอันสมควรนะคะ ดิฉันขอเปิดประเพณีสืบสาน แห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ ยี่สิบสอง ของอำเภอชนแดนและอำเภอวังโป่ง ณ บัดนี้ค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะเป็นสัญญาณของพิธีเปิดงาน ประเพณีสืบสานแห่เทียนพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
วันนี้ไอก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานประเพณีสืบสานแห่เทียนพรรษานะคะ ของอำเภอวังโป่งชนแดนนะคะ งานที่นี่นะคะจัดได้ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
ปีนี้มีการแสดงหลายแสดงเลยค่ะ สนุกสนานมาก มีทั้งของภาคเหนือก็มีใช่ไหม หลายภาคเลยค่ะ อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมนะคะ เพราะว่าสนุกมากๆค่ะ
ก็เป็นการจัดงานที่สองอำเภอเนี่ย ซึ่งถือเป็นอำเภออำเภอพี่อำเภอน้องนะมีการจัดงานมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบสอง ปี ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจของพี่น้อง ชาวอำเภอชนแดนและก็อำเภอวังโป่งนะที่ ที่แสดงออกถึงความรักใคร่สามัคคี กลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกัน
นะครับซึ่งเป็นการริเริ่มของท่านรัฐมนตรีสันติพร้อมพัฒน์ นะครับได้เข้ามาริเริ่มประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างอำเภอชนแดนและอำเภอวังโป่งซึ่งวันนี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ขบวนนะครับได้มาร่วมกันแห่นะครับจัดเทียนเข้าพรรษามาแห่มีการประกวดทั้งประเภทสวยงามและความคิดสร้างสรรค์นะครับซึ่งก็จะมีท้องถิ่นท้องที่นะครับแล้วก็มีสถานศึกษารวมทั้งหน่วยงานต่างๆเนี่ยส่งเข้าร่วมนะครับในงานจัดงานแห่เทียนประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งที่มาร่วมกิจกรรมแห่เทียนพรรษาในวันนี้ครับต้องขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ